ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้มีแดดนะครับ มีแดดมาสองวันแล้วล่ะครับผมเมื่อวานวันนี้จริงวันก่อนก็มีฮะแต่ว่ามีฝนพรำฝนปล่อยตอนกลางคืน นะฮะก็มีแดดสองวันติดแต่ว่าตอนนี้พื้นเรายังไม่แห้งนะครับอืมด้วยที่ว่าพื้นที่เนี่ยนะครับผมมันโดน โดนจมน้ำมาแบบหลายวันติดนะครับเนาะทีนี้พอเราปล่อยน้ำออกปุ๊บเนี่ยก็ต้องใช้เวลานานเพราะว่าดินเนี่ยอุ้มน้ำอยู่ นะฮะก็โดนฝนหนักเนี่ยอยู่ ห้าหกวันติดแล้วทีนี้แบบพื้นมันอุ้มอุ้มน้ำเลย พอพื้นอุ้มน้ำปุ๊บเนี่ยพอเราปล่อยน้ำมันก็แห้งช้านะครับผมตอนนี้ที่พื้นเองนะฮะมีความชื้นความฉ่ำอยู่แล้วตอนนี้น้ำค้างหนักมากครับ น้ำค้างรุนแรงมากเลยนะครับผมท่านใดที่ข้าวอยู่ในระยะท้องกับระยะออกรวงนะครับผมต้องเตรียมระวังป้องกัน ในเรื่องของเชื้อราให้ดีนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวจะ ถูกเข้าทำลายจากเชื้อราได้นะครับผมถ้าเป็นกลุ่มพันธุ์ข้าวที่อ่อนแอโดยเฉพาะนะครับผมก็คืออาจจะโดนเสี่ยงในเรื่องของราดอกกระถินที่เข้าทำลายเมล็ดได้นะครับผมหากเราไม่ป้องกันตั้งแต่ช่วงข้าวท้องไปจนถึงข้าวกำลังออกรวงนะครับแล้วหน้านี้เองนะครับผมก็ถ้านอกจากเชื้อราแล้วนะฮะก็จะมีในเรื่องของพวกแมลง ที่เป็นแมลงแปลกๆแล้วกันนะครับผมมันจะเริ่มมีให้เห็นเนื่องจากว่าเปลี่ยนถ่ายอากาศจากอากาศที่เป็น อากาศ เป็นหน้าฝนนะครับผมเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยมันจะมีแมลงนะครับผมแมลงแปลกๆเลยอย่างในนาข้าวที่เราเจอหนักๆก็จะเป็นพวกแมลงบัว อะไรอย่างนี้นะครับผมที่จะเข้าทำลายได้นะครับผมดังนั้นควรเตรียมป้องกันให้ดีนะครับผมฤดูหน้าถัดไปนะครับผมท่านใดที่จะทำในฤดูหน้านะครับ สิ่งแรกที่ควรคำนึงนะฮะก็คือ ควรคำนึงด้วยนะครับว่าพันธุ์สายพันธุ์ไหนมีความอ่อนแอมีความต้านทานต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า ถ้าหว่านข้าวไปคาบเกี่ยวระหว่างเดือนกุมภามีนาอะไรอย่างนี้นะครับผมจะเจอเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลค่อนข้างมาก นะฮะโดยเฉพาะสายพันธุ์ที่อ่อนแอนะฮะหรือสายพันธุ์ที่ไม่ต้านทานอย่างข้าวข้าวเบอร์ต่างๆหรือข้าวที่ไม่ใช่ของกขนะครับผมมันจะอ่อนแอนะฮะอย่างอย่างเบอร์ยี่สิบอย่าง ห้าสี่อะไรพวกนี้นะครับผมก็ก็ถือว่าไม่ต้านทานต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับผมเนาะข้าวพันธุ์ไทยเองส่วนใหญ่จะต้านทานนะครับผมมากน้อยขึ้นอยู่กับ แล้วแต่ละสายพันธุ์กันไปนะครับผมก็จะมีส่วนใหญ่เขาข้าวพันธุ์ไทยจะจะต้านทานเพลี้ยกระโดดนะครับผม มีแค่บางสายพันธุ์ที่ยังพัฒนายังไม่ไม่ ไม่ได้เอาหยิบพวกไปต้านทานเลยก็คืออย่างพวกกขหกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งกขหกหนึ่งเองจริงๆนะก็มีเชื้อต้านทานแต่เพียงว่ามันมันยังอ่อนแออยู่นะครับผม เนาะถ้าเกิดพันธุ์ที่ไม่ต้านทานเลยแล้วเท่าที่เราเรารู้จักกันก็คืออย่างกลุ่มเบอร์ยี่สิบเนี่ยอันนี้ไม่ต้านทานเลย นะครับผมถ้า ใครที่ทำผ่านหน้าหนาวนะฮะต้องเตรียมระวังป้องกันอย่างมากเนาะอันนี้คือข้อควรระวังในรุ่นถัดไปนะครับ ส่วนรุ่นนี้นะฮะ ที่น่าเป็นกังวลแล้วเจอกันบ่อยก็คือเอ่อในเรื่องของ น้ำนะครับผมภาวะน้ำท่วมน้ำเยอะอะไรเงี้ยครับผมค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม แล้วก็ปัญหาหนึ่งที่ผมเจออยู่ตอนนี้ก็คือเนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะก็คือในเรื่องของนกนะฮะเนี่ยนกลงเยอะเลยนะครับเห็นไหมฮะ นี่มีแต่ฝูงนกนะครับนกค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่า อ่าโซนนี้ไม่มีข้าวเกี่ยวนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะเจอปัญหาก็คือนี่ครับ นี่หนูครับผมหนูเนาะแต่ว่าแปลงนี้เองหนูหนูไม่เยอะครับหนูน้อย หนูจำนวนน้อยมากนะครับผมเจอไม่ค่อยเยอะนะครับโอเคครับผมก็วันนี้เลยเอามาบอกมา เล่ากล่าวต่อกันนะครับผมว่าควรเตรียมตัวรับมือกันยังไงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นข้าวที่เป็นผ่านรุ่นนี้นะครับผมควรรับมือเชื้อราให้ดีนะครับผมเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วแล้วก็ฤดูหน้านะครับผมก็ควรเตรียมรับมือป้องกันในเรื่องของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลให้ดีนะฮะเดี๋ยวจะสร้างความเสียหายให้ได้ตอนนี้ราคาข้าวไม่ขยับครับผมวางแผนการทำนาทำไร่ให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลงทุนไปเนี่ยแล้วเราได้กลับคืนมาไม่เต็มนะฮะมันก็จะจมทุนลงไปเรื่อยๆที่ซึ่งตรงนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับผมหากข้าวในราคา จำหน่ายเหรียญอยู่ประมาณทุกวันนี้นะครับผมก็ถือว่าน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะฮะน่าเป็นห่วงเหมือนกันต้องวางแผนการจัดการให้ดีการ save ต้นทุนต่างๆนะครับผมขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการนะครับถ้าเตรียมการบริหารจัดการดีนะครับผมต้นทุนจะถูก save โดยอัตโนมัตินะครับผมส่วนปุ๋ยยาหรือกลุ่มที่เป็นอารักขาพืชต่างๆนะครับผมเราต้องคำนวณให้ดีนะครับผมว่าใช้แล้วเกิดความคุ้มค่าหรือเปล่านะครับผมใช้ตัวที่ถูกอย่างเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะเสี่ยงในเรื่องของการเข้าทำลายถ้าเกิดว่าโดนเข้าทำลายจริงๆก็จะ จมทุนไปเยอะกว่าเดิมนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใช้แต่ของหนักอย่างเดียวนะครับผมหรือของที่ต้นทุนสูงอย่างเดียวนะครับผมก็จะต้นทุนสูงมากจนเกินไปนะครับผมต้องคำนวณให้ดีบริหารจัดการใช้ให้เกิดความคุ้มค่าให้มากที่สุดนะครับผมเรามีคำถามตรงไหนก็สามารถพูดคุยได้นะครับผมวันนี้ผมเองมหาแหม่งขออนุญาตเล่าบรรยากาศรวมๆนะครับผมเอามาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมกันแล้วกันนะครับผมเนาะเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ